เนี่ยดูเอาทางม้าลายถูกจอดทับแล้วจะไปอย่างไรกันล่ะครับ กับรถเข็นเด็กที่ต้องใช้ทางลาด พอมาถึงทางลาดกลับมีท้ายรถมาจอดบังแหมเหมาะเจาะเลยนะ กะว่าจะรมควันเด็กละสิจะเข็นกลับก็คงไม่ทันคงต้องรอจนกว่ารถจะเคลื่อนตัวไป คุณตำรวจจราจรครับ ความสำคัญของทางม้าลายเหลือความหมายน้อยเต็มทีควรเอาจริงกับคนขับรถที่ไม่รู้จักกฎไม่รู้จักระเบียบชอบจอดทับจอดขวางทางม้าลายแบบนี้หน่อยเถอะ หรือว่าไม่อยากจะจอดให้คนข้ามเมินเครื่องหมายม้าลายเห็นแล้วรู้สึกแย่ที่แน่ๆทางม้าลายอยู่ในยุคที่เสื่อมไม่ศักดิ์สิทธิ์พอที่จะใช้เดินข้ามขอให้จับปรับเอาจริงกันบ้างเถอะ นานแล้วที่ปล่อยปละละเลยคนที่ไม่รู้จักกฎไม่รู้จักระเบียบจะข้ามทางม้าลายแต่ละครั้งก็ต้องลุ้นว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะจอดให้หรือไม่จอด เรียกว่าเป็นวินาทีชีวิตเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ไม่เข้มงวดปล่อยให้ทางม้าลายกลายเป็นที่วัดใจคนเดินข้ามเสี่ยงข้ามมาแล้วครึ่งทางอยู่กลางถนนปล่อยให้ยืนเสียวหน้าเสียวหลังแบบนี้ ก็ต้องหาจังหวะข้ามให้ได้เรียกว่ายังหาคนที่เข้าใจทางม้าลายบนถนนไม่เจอข้ามทีไรได้เสียวได้ตื่นเต้นและต้องวัดใจทุกครั้งไปน้อยคนนักที่ขับรถจะจอดให้คนเดินข้าม ขอบอกกันตรงๆเลยว่าอย่ามองทางม้าลายว่าเป็นแค่สีขาวทาถนนนะครับ แค่คุณจอดทับมันก็ผิดกฎจราจรแล้วไม่จอดทับไม่จอดขวางคนที่ใช้รถควรเคารพกฎกติกาและให้ความสำคัญกับคำว่าทางม้าลายจริงจังกันบ้างนะครับ เคารพกฎรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญผิดถูกอยู่ที่จิตสำนึกของแต่ละท่านไม่จอดทับไม่จอดขวางและที่เห็นเห็นอยู่นี้บอกตรงๆเลยว่าอย่าทำ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสีเบอร์โทร 0918062404 0866154106 หรือที่อีเมลอย่าทำ tv@gmail.com และที่ Facebook/ อย่าทำทีวี